นี้ด้วยนะสามพันคน สามพันคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้ด้วย สั่งปลาไปแล้วขอบคุณค่ะตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์เลย ตุ๊กตาเหรอโอ้อย่ารวมเลยมันหลายบาท ช่างมันเถอะซื้อซื้อไปแล้วความสุข เราตัวคนเดียวทำงานคนเดียว อยากได้อะไรก็ซื้อเมื่อวานไปซื้อพระหมดปะห้าหมื่นแปดสามองค์ เนี่ยสามองค์เนี้ยห้าหมื่นแปด นี่ ก็อยากได้อ่ะ นี่ นี่ซื้อมาเลยจบ ไม่เพลียค่ะเพราะว่าหลับเต็มที่แล้ว เนี่ยห้าหมื่นแปดได้มาสามองค์ เนี่ยสามองค์นี้ห้าหมื่นแปด แต่ก็คุ้มอยู่ งามมาก เป็นงานเป็นงานฝีมือนะคะงาน handmade นะเป็นงาน handmade นะคะไม่ใช่เป็นงานหล่อนะ เป็นงาน handmade ขับรถเก่งมากไม่ถ้าได้นอนอ่ะไม่กลัวเลยแค่ได้นอนก็เรารู้ไงว่าเราพักผ่อนเพียงพอ ก็เรารู้ว่าเราพักผ่อนเพียงพอ ถ้าพักผ่อนเพียงพออ่ะเหมือนเมื่อคืนกลับมาตีสองก็นอน นอนตื่นสิบเอ็ดโมง ตื่นสิบเอ็ดโมง ตื่นสิบเอ็ดโมง ตื่นสิบเอ็ดโมงทำไมจะนอนไม่พอ ตื่นตั้งสิบเอ็ดโมง เราตื่นตั้งสิบเอ็ดโมง ทนายพัฒน์ไปเยี่ยมบ้านแม่จ้อเขาเป็นกัลยาณมิตรกันค่ะ เขาเป็นกัลยาณมิตรกัน <laughs> กัลยาณมิตรก็ต้องไปเยี่ยมกันถูกแล้วค่ะ เจอถุงเป็นกระปุก ถุงอันนั้นน่ะเหรอ ถุงอันนั้นใช่ไหม ถุงอันนั้นน่ะเหรอ สนใจทักแชทสั่งซื้อนะคะ พระซื้อที่ไหนที่ เจ เจ มอค่ะ ที่ เจ เจ มอ ชั้นสองซอยเจ็ด เอ่อร้านพี่อเล็กนะคะลองไปถามดู นะคะไปซื้อได้เลย มีใบ cer ด้วยนะมีใบ cer ด้วย มีใบ cer ด้วยขายปลาไปแล้วค่ะวันนี้ขายไปแล้วขายในบ้านฟ้าแพรรี่สึกทำไมถามทำไมอะคำถามคือแล้วมึงจะถามทำไม จะถามกูเพื่อว่าสึกทำไมรู้ไปแล้วได้อะไรเพราะว่าเคยแบบพูดบ่อยบ่อยแล้วว่าเหตุผลที่สึกคืออะไรคือจะถามทำไมคำถามคือจะถามทำไมแค่นั้นพออะ ถามทำไม จะถามทำไมว่ากูจะสึกหรือกูจะบวชก็ชีวิตกูกูอยากสึกกูก็สึกกูอยากบวชกูก็บวช แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> ถามทำไมเออถามทำไม แต่ถามไม่ถามแล้วได้อะไรกับตัวเองชีวิตเพราะว่ามันเป็นชีวิตคนอื่นจะไปถามคำถามที่มันเป็นเรื่องของคนอื่นที่ตัวเองไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์จากการถามทำไม อืมมันได้อะไรอ่ะรู้ไปแล้วได้อะไร ชีวิตใครชีวิตมัน ไม่แล้วเคยพูดไปบ่อยแล้วเรื่องนี้มันหลายเหตุปัจจัย เรื่องแม่ก็เรื่องนึงเรื่องคณะสงฆ์ก็เรื่องนึง เราพอใจที่เราอยากจะออกมาเป็นแบบนี้เรา มันมันเขาเรียกว่าถึงจุดอิ่มตัวไง มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องอะไรนะจริงๆตอบก็ได้ถ้าให้ตอบก็ตอบได้มันเป็นเรื่องของการอิ่มตัวเราอยู่ในจุดที่เราอยู่ในจุดที่มันอิ่มตัวแล้ว เราอยากเราอยาก เราอยากเรียนรู้ชีวิตเราในมิติอื่นแค่นั้นเลย เราแค่รู้สึกว่าเราอยากเรียนรู้ชีวิตในมิติอื่น อืม ไม่ตอบเท่ากับตอบได้หมดแล้วแต่คำถามคือมึงถามมึงจะถามแล้วมันได้อะไรกับตัวพวกมึงมันก็ไม่ได้อะไรกับตัวพวกมึงไง ตอบได้หมดทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ตอบไม่ได้ ตอบได้หมดเลยทุกคำถามเลย ตอบได้หมดอยากให้ตอบเรื่องอะไรก็ตอบได้หมด ตอบได้ถ้าจะถามอยากรู้จริงๆก็ตอบให้ได้ค่ะ ถ้าอยากรู้แต่แต่แต่ถามแล้วขอให้ถามแล้วมันอยากได้คำตอบนะไม่ใช่ว่าถามแบบไม่ใช่ว่ามาถามแบบกวนไม่เอาถ้าถามแล้วอยากได้คำตอบจะตอบให้ค่ะ วันนี้อเมริกาโน่หวานไหมจืดเหมือนเดิม ครูชินครูชิน
ไปโรงพยาบาลแล้วนะ ทำไมครับ ไปตรวจเบาหวาน หวานเกินเหรอ
ค <laughs> รูชินตลก คิดยังไงกับนิทานโรเบิร์ตกับหนูนามันเป็นชีวิตส่วนตัวเขานะคะแล้วก็ ระมัดระวังด้วยนะเวลาที่เราจะไปพูดถึงเขา นะโดยเฉพาะเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรเนี่ยมัน ถ้าเขาฟ้องอ่ะ เราจะเราจะ เราจะเดือดร้อน เอาแค่ว่าเรารู้ก็พอว่ามันคือใครเขาหมายถึงใครอะไรก็เป็นข้อมูลในการที่เราจะ support เน็ตไอดอลหรือใครถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เหรออันนี้งั้นฉันขอไม่ support แล้วกันนะ นิสัยไม่น่ารักเลยอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยได้เป็นสิทธิ์ของเราแต่อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ไอ้ที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขา มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาต้องเวลาที่เราไปคอมเมนต์ไปมีส่วนร่วมมันต้องระวังนะคะเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรมันมันไม่ใช่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องสาธารณะ เดี๋ยวเขาฟ้องเรามันจะยุ่ง มันเป็นเรื่องของเขา เอาแค่ให้เรารู้ก็พอว่าเอ้าเขาเป็นแบบนี้เหรอโอเคถ้าเขาเป็นแบบนี้เราจะเราไม่ support แล้วนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่น่า support ไม่เป็นแบบอย่างไม่อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้แต่อย่าไปด่าไปอะไรเขาเอาเขามาเอา เอาเขามา ประจานอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะมัน เราต้องระวังเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับเราในทางกฎหมายนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเรื่องครอบครัวเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องใต้เตียงอะไรเงี้ยต้องระวังมันไม่ใช่เรื่องประโยชน์สาธารณะ เวลาโดนฟ้องมาเราจะเราจะสู้เขาไม่ได้ จะเดือดร้อน นะก็เรื่องเขา <laughs> โรเบิร์ตกับหนูนาไม่รู้เลยว่าเขาหมายถึงใครไม่รู้เรื่องเลยค่ะ งงมาก งงมาก <laughs> ไม่รู้เลย ไม่รู้จริงๆเลยนะคะว่าหมายถึงใคร อืม <laughs> เอาตัวรอดไว้ก่อน รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดคน ทนายไปหาเจ๊จ้อเอาเขารู้จักกันเขาไลค์กันเขาเคยเจอกันหลายรอบแล้วพี่พัดกับ พี่พัดกับแม่จ้อทุกคนนี้มันคืออะไรอ่ะขนมเขาเรียกขนมอะไรอ่ะ เนี่ยขนมอย่างเงี้ยข้างในมันจะนิ่มๆอ่ะข้างในมันจะนิ่มๆมันเป็นอะไรวะ นี่เขาเอามาให้ อ๋อวุ้นกรอบเหรอ่ะ อืมนี่มันเป็นอย่างเงี้ย หอมหอม อืมอร่อยมันเป็นแบบนี้ เอเจนซี่เขาส่งมาให้เอเจนซี่ ที่เขาจ้างดิฉันถ่ายงาน ถ่ายงานไก่ทอดวันนั้นอะ จำไม่ได้แล้วไก่ทอดของอะไรวะ ตอนนั้นที่ถ่ายงานให้ลูกค้าไก่ทอด อืม อร่อยหอมหอมใช่ค่ะนี่แช่เย็น แช่เย็น หอม กรอบเออบอลเออเออบอลชอนบอลชอน บอลชอนนั่นแหละแล้วเขาส่งไก่มาให้ช้าไงที่ดิฉันที่ดิฉันจะวีนเขาอะ เขาก็เลยส่งขนมมาขอโทษ <laughs> น่ารักนะเอเจนซี่เขาบอกดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะคะแล้วก็ส่งขนมมาให้คุณแพรรี่ด้วยขอโทษที่ส่งไก่มาให้ช้า ช้าสินัดบ่ายสองส่งมาให้เกือบสี่โมงห้าโมงวันนั้นแล้วดิฉันก็มีธุระต้องไปไหนไม่รู้จำไม่ได้ ดิฉันก็จำไม่ได้ดิฉันต้องไปธุระก่อน เอ๊ะไปไหนวะวันนั้น วันนั้นไปไหนวะ ใส่ชุดสีแดงเลยนะวันนั้นอะ แล้วก็กลับมา ไปไหนวะ วันนั้นไปไหนวะ ใส่ชุดสีแดงไปไหนวะ อ๋อไปกินข้าวอ๋อไปกินข้าวไปนัดทานข้าวกับ ไปกินข้าวไปนัดทานข้าว อืม เหรอเอาเหรอพี่